ชื่อก้อยวิชยาทัศนาวิวัฒน์นะคะ เป็นทันตแพทย์อยู่ค่ะ แล้วก็มีงานอดิเรกเป็นนักวิ่งเทรลค่ะ <laughs> มันเป็นอะไรที่มันแบบ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าเกิดขึ้นได้ <laughs> เพราะว่าจริงๆตัวเอง คิดว่า ชอบในการวิ่งเทรลจริงๆ แล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่รักที่จะทำจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะ ทำในสิ่งที่รักได้มาจนถึงได้เป็นตัวแทนในการ present งานใหญ่ๆแบบนี้อะค่ะ มันช่วยเรื่องผ่อนคลายมากกว่าค่ะ เพราะงานก็เป็นงานที่ค่อนข้าง ใช้สมาธิพอตัวอยู่แล้ว
เครียด
เครียดพอตัวอย่างนั้นแบบการที่เราได้ไปทำอะไรที่มันหลั่งอะดรีนาลีนหรือว่าได้อยู่กับธรรมชาติ โดยเฉพาะการวิ่งเทรลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ รู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายที่ดีอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าระหว่างแข่งเราอาจจะรู้สึกทรมานหรืออะไรได้บ้างอะค่ะ แต่มันก็ เป็นความทรมานที่มันจบมาแล้วมันสวยงามใช่
ทรมานบันเทิงไหมคะ ทรมานบันเทิงเนาะ
ใช่ค่ะ ธรรมชาติในบ้านเราอะค่ะ มันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถขับรถเข้าไปดูได้อะค่ะ ซึ่งดอยอินทนนท์ก็เป็นหนึ่งในที่ที่แบบที่ต้องเดินเท้าเข้าไปดูแล้วมัน สวยกว่าที่คิดเยอะมาก ๆ เลยค่ะ คือมันมีช็อตหลาย ๆ ช็อตที่เหนื่อยมาก ๆ แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอถึงยอดเขาแล้วเราแบบเราลืมความเหนื่อยไปเลยอะเออมันสวยอะค่ะ
ก็คือประทับใจนะคะ
ใช่ๆ อากาศดีด้วยค่ะ
อ่า
ก็ สนาม Doi Inthanon Thailand by UTMB นะคะ ก็คิดว่าเป็นหนึ่งในสนามที่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ความยิ่งใหญ่อลังการของงานระดับโลกไม่ว่าจะซุ้ม ไม่ว่าจะแสงสีเสียงเอ็กซ์โปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองจริงๆแล้วสนามมันสนุกจริง ๆ แต่ว่าอันนี้เตือนไว้นิดนึงว่าถ้าระยะ ห้าสิบ ขึ้นก็ไม่ใช่สนามที่ใครจะไปเล่นๆได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ซ้อมมานิดนึงจะได้วิ่งจบให้มันสนุกอะค่ะ แล้วก็รับรองได้ว่าวิวสวยแน่นอน แล้วก็งานอลังการมากๆแน่นอนมาสัมผัสค่ะ แล้วก็จะรู้ว่าความใจเต้นของงานที่มันอลังการขนาดนี้มันเป็นยังไงค่ะ See you at Doi Inthanon Thailand by UTMB.